ไปนั่นล่ะจ้า ลือกันนัก ว่าธิดา สามพระองค์ เลอ ให้ชมบุญบารมี มังกยอชวา เจ้า ไปกับข้าเสียในเพลาปัจเดี๋ยวนี้เลย ใช่จะระหำ พ่อห้ามไม่ละเหียง เราห้ามมีเมียหมายมัน มีเมียหรือเปล่า กล่าวบอกกัน
ขอเดชะฝ่าพระบาท เขาปิดกันให้แซ่บ ว่าข้าพเจ้ายังไม่มีเมียพระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่มีแน่นะ
ยัง
ฮะ
ยังโสดอยู่หาแถวแถวนี้พระเจ้าค่ะ
มีเมียหรือเปล่า กล่าวบอกกัน
ใครๆก็เรียกผมฉันว่าหนุ่มโสดพะยะ
พอ
มีเมียหรือเปล่า กล่าวบอกกัน
มีแต่คู่จิ้นพระเจ้าค่ะ
ลิเกเลยลูกลิเกเลยลูกเจ้าห้องเจ้าห้อง เออเอา เนี่ยลิเกไม่มีงานก็อย่างเงี้ยเห็นไหมพอมีงานแล้วลำหน้าดูเลย
มีเมียหรือเปล่า กล่าวบอกกัน มีหรือไม่ มังสยอชวา
หม่อมฉันไม่อยากจะพูดพะยะค่ะ
หมายความว่ายังไงวะ ยังไม่มีใช่ไหม
ฝ่าพระบาทถามเกล้าหม่อมฉันอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้พระเจ้าค่ะ
ถ้าพูด
ว่า
เกล้าหม่อมฉันเคยมีเมียพระเจ้าค่ะ แต่ว่าเมียเกล้าหม่อมฉันตายพระเจ้าค่ะ
จริงอ่ะ
สมน้ำหน้า
จริงอ่ะ เมียตายจริงอ่ะ
ตายด้านไปนานหลายปี
แล้วเมื่อกี้นี่สุธิรักษ์ยังร้องนอกหน้ามาอยู่เลยทำไมเอาสุธิรักษ์ไปถือไมค์อะพะยะ
ใช่การกลัน ก้าวกาย ยามใดเราเด่น เห็นว่าดี พวกเจ้า ก็จะมีเมียได้
ชัยโย ชัยโย
ชายมุ่งหวัง จงจำเอาไว้
พะยะค่ะ
มีแล้ววุ่นวาย ว่าความ
เออ หรือเจ้าเราจะเป็นตุ๊ดปะเนี่ย
น้อมคำนับ รับคำสั่ง จะเป็นตัวอย่างที่ดี ขอรักษา ทำหน้าที่ ไม่ให้ สตรีลุ่มลาม
ขอเป็นนักสู้ ผู้กล้า อยู่ เคียงบ่าเคียงไหล ไม่ว่าสตรี ที่ไหน จะไม่ เข้าไป ทักทาย
ต่อให้จะสวย เพียงใด รานองก็ไม่ สุงสิง เป็นคนจริง พูดจริง ไอเรื่องผู้หญิงมองข้าม
เราเปรียบเหมือนชายชาตรี ไม่ขอมี ความรัก ทั้งเรียวแรง ก็คึกคัก ไม่ผิดกับนัก เล่นกาม
ไม่หมกมุ่น ละมุนละไม เขาเองก็ยังไม่มีเมีย ใจยังสั่น ผู้หญิงให้ขวัญฉันเสีย มันเริ่มระเหียงระหำ จะเด็ดดอกไม้ เมืองนาน มาปัก แจกัน ผู้กาม
ผมฉันจะขอปกป้องแผ่นดินผู้กามจริงพระยะค่ะ
เดินทางปลอดภัยพระเจ้าค่ะ
ขอให้พระองค์ประสบความสำเร็จพระเจ้าค่ะ
เพื่อนนักรบผู้พี่บาชีวา พร้อมด้วยดานองทั้งหลาย บัดนี้